เมืองสระบุรีในฐานะหัวเมืองชั้นในมีระยะเวลาเดินเท้าจากกรุงศรีอยุธยาภายในหนึ่งวัน ทำหน้าที่สะสมกำลังคนและยุทธปัจจัยในยามศึกสงครามให้กับส่วนกลาง ทั้งยังทำหน้าที่รวบรวมทรัพยากรต่างๆจากบ้านเมืองใกล้เคียงสืบมาจนสมัยรัตนโกสินทร์ ภายหลัง มีการค้นพบรอยพระพุทธบาทเบื้องซ้ายบนยอดเขาสุวรรณบรรพต ในแผ่นดินพระเจ้าทรงธรรมเมื่อพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า สี่ร้อยสิบสี่ ปีที่แล้วนะครับมีการค้นพบรอยพระพุทธบาท วันนี้เจ้าหน้าที่พละศึกษาพาเที่ยวจะพาท่านไปเที่ยวที่อำเภอพระพุทธบาท ตามเข้าไปชมครับ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหารจังหวัดสระบุรีนะครับ ซึ่งขณะนี้เราอยู่ที่หน้ามณฑปซึ่งข้างหลังมีรอยพระพุทธบาทอยู่นะครับเดี๋ยววันนี้ผม จะพาไปชมกันติดตามกันมาครับ ประวัติวัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร สร้างขึ้นเมื่อปีพศ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม ทรงได้เห็นรอยพระพุทธบาทตามลักษณะหนึ่งร้อยแปดประการ ประทับบนแผ่นดินเหนือไหล่เขาสุวรรณบรรพตหรือเขาสัจพันคีรี จึงโปรดเกล้า ให้สร้างพระมณฑปชั่วคราวครอบไว้ โดยพระอุโบสถและพระวิหารที่รายล้อมสร้างตามศิลปกรรมสมัยกรุงศรีอยุธยาและตอนต้นกรุงรัตนโกสินทร์ วัดพระพุทธบาทมีประเพณีตักบาตรดอกไม้ที่สำคัญที่ได้สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ จัดขึ้นในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดของทุกปี อันเป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์และวิถีชีวิตที่งดงามของผู้คนในท้องถิ่นนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับนอกจากความสวยงามของวัดพระพุทธบาทนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของบริเวณภายในวัดเนี้นะครับก็คือบันไดสามสาย บันไดสามสายนี้ประกอบไปด้วยบันไดแก้วบันไดเงิน บันไดทองนะครับหมายถึงว่าบันไดสู่สวรรค์นะครับเพื่อที่ให้ผู้ที่มาสักการะรอยพระพุทธบาทได้ตั้งจิตอธิษฐาน นะครับในขณะขึ้นไปรอยสักการะพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรีครับ นอกจากความงดงามของวัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหารแล้วนะครับอีกหนึ่งร้านที่ทุกคนมาแล้วจะต้องไปแวะกันนั้นก็คือร้านของฝาก ซึ่งวันนี้เรามีร้านขนมเปี๊ยะแม่มดแนะนำ จะเป็นยังไงเราไปลองชมดูครับ
หนึ่ง
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ร้านของฝากที่แห่งหนึ่งของอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะครับนั่นก็คือร้านขนมเปี๊ยะแม่มดซึ่งวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากพี่มดนะครับซึ่งเป็นเจ้าของร้าน มาแนะนำสินค้ากับเรา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อย่างแรกนะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนเนาะ
ครับผม
อ่ามดเนี่ยชื่อณัฐชาโพสุแดงนะคะ ชื่อเล่นชื่อมดเนาะ เป็นเจ้าของแบรนด์ขนมบ้านแม่มดนะคะ ในส่วนตรงนี้มดก็จะขอแนะนำในเรื่องของขนมนะคะ เราเนี่ยเดินเข้ามาเลยก้าวแรกที่เห็นกาแฟไหมคะ
ใช่ครับ
เราก็จะมีกาแฟหลาย ๆ อย่างนะคะ ให้กับลูกค้าได้ทานนะคะ ในส่วนตรงนี้มดจะขอแนะนำขออนุญาตแนะนำเนาะ ก็จะมีในเรื่องของขนมเปี๊ยะนะคะ เมื่อเราก้าวเดินเข้ามานะคะ จากทางร้านนะคะ จะสังเกตได้เดี๋ยวเชิญเลยค่ะ เดี๋ยวมดจะขออนุญาตแนะนำนะคะ ใครที่จะไปเที่ยวแวะผ่านไปผ่านมานะคะ ขออนุญาตนะคะ เห็นมารีพรีเซนต์ไหมคะ จุดเช็คอินของเราในเบื้องต้นนะคะ อันนี้เป็นมารีพรีเซนต์นะคะ หรือว่าเป็นแม่มดเนาะ เมื่อเราก้าวเข้ามานะคะ จะมีในเรื่องของเครื่องดื่ม กาแฟนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของขนมไทยนะคะ ก็จะมีทองหยิบทองหยอดฝอยทองเม็ดขนุนนะคะ ตรงนี้อร่อยนะนะคะ แล้วก็จะมาในเรื่องของไอติมนะคะ แล้วก็ที่เน้นสำคัญแล้วก็หลักเลย เราก็จะเห็นเป็นเรื่องของขนมเปี๊ยะนะคะ เราจะมีในเรื่องของอ่าไส้ทั้งหมด ห้า ไส้ เราจะมีไส้ถั่วไข่เค็ม ถั่วล้วน งาดำ มันม่วง และไส้เผือกนะคะ เราจะมีเน้นแพ็กเกจหลายแพ็กเกจสำหรับซื้อทานซื้อฝากให้ผู้ใหญ่เป็นของฝากได้ด้วยนะคะ เราจะมีแพ็กเกจหลาย ๆ ด้านเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะ มีของแม่ขออนุญาตหยิบแพ็กเกจลายตักบาตรอ่าเดี๋ยวเข้าพรรษาก็ได้ค่ะ อ่า นี่ค่ะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาที่วัดพระพุทธบาทนะคะ เราจะมีกล่องตักบาตรดอกเข้าพรรษา เป็นในเรื่องของรายละเอียดประเพณีให้ด้วยนะคะ ประวัติดอกเข้าพรรษาด้วยนะ จะได้รู้แล้วเป็นของฝากเป็นของที่ระลึกกันนะคะนี่นะคะ จะมีพวกเผือกทอดนะคะนี่ถุงละยี่สิบห้าบาทซื้อกินซื้อทานได้นะคะ เป็นวัตถุดิบจากพื้นที่จังหวัดสระบุรีของเราเองนะคะ ยังไงใครผ่านไปผ่านผ่านมาเนี่ยมดขออนุญาตฝากหน่อยนะคะ ในเรื่องของการสั่งจอง ใครผ่านไปผ่านมาสำหรับเราเนี่ย เราจะสั่งให้ลูกค้าเนี่ยติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด ห้า สาม เก้า หนึ่ง หก นะคะ ฝากพี่ๆเพื่อนๆในการโทรสั่งจองล่วงหน้า เจ็ดถึงสิบ วัน แต่ไม่ต้องเสียใจสำหรับลูกค้าถ้าไม่ได้สั่งจอง มดก็จะแบ่งให้ทานคนละสามกล่อง แปดโมงเช้าถึงบ่ายสองโมงเย็นนะคะ
ทางเพจนะครับคุณมดครับ
มีค่ะ ก็สามารถเข้าไป search ได้เลย ขนมบ้านแม่มดได้เลยค่ะ หรือว่าโทรหามดก็ได้ พร้อมรับสาย แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นค่ะ จ้า ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะไปมาเที่ยวกันนะคะ
คุณผู้ชมครับ หลังจากที่เราได้อิ่มอร่อยกับขนมเปี๊ยะแม่มดไปแล้วในวันนี้ เดี๋ยวช่วงบ่ายนี้ที่สุดท้ายที่เราจะพาไปกันก็คือร้านกาแฟ เดี๋ยวผมพาไปดูร้านหลงกาแฟกัน เชิญเลยครับ ก็อีกแห่งหนึ่งที่กำลังขึ้นชื่อในขณะนี้ก็คือร้านกาแฟก็คือร้านหลงกาแฟ และขณะนี้เราอยู่กับพี่ไก่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับช่วยแนะนำร้านหลงกาแฟหน่อยว่ามี ร้านสไตล์ไหนและเมนูอะไรบ้างครับ
ค่ะ ร้านหลงกาแฟของเรานะคะ จะเป็นสไตล์ธรรมชาตินะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ให้เข้ามาสูดโอโซนนะคะ ตรงนี้เป็นแหล่งโอโซน แล้วก็จะมีอาหารให้ทานด้วยนะคะ มีกาแฟอร่อยๆนะคะ แล้วก็รวมถึงมีในโซนของดนตรีนะคะ ในโซนของหลงบาร์ของเราจะมีทั้งหมดสามโซนนะคะ
ครับ
มีโซนกาแฟนะคะ ก็คือหลงกาแฟ โซนอาหารก็คือหลงครัวนะคะ แล้วก็โซนดนตรีตอนชิลๆตอนเย็นนะคะ ก็จะเป็นหลงบาร์นะคะ แต่ว่าอยู่ในพื้นที่เดียวกันนะคะ
อ๋อครับ
ค่ะ
เปิดทำการทุกวันใช่ไหมครับพี่
เปิดทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดนะคะ
ตั้งแต่เวลา
แปดโมงเช้าค่ะ จนถ้าในส่วนของร้านกาแฟนะคะ เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็น
ครับ
หลงครัวก็เช่นเดียวกันนะคะ แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น แต่ในส่วนของหลงบาร์เราเปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนเลยค่ะ
แผนที่เดินทางมาร้าน
ค่ะ ถ้าเดินทางมาในร้าน search ง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆ ให้ search ว่าหลงบาร์พระพุทธบาทนะคะ หรือว่า search ดูใน Google นะคะ มันก็จะขึ้นมาพามาที่นี่เลยนะคะ แต่ถ้า search ไปหลงกาแฟตัวนี้มันจะมันยังเป็นจุดเช็คอินที่ผิดอยู่นะคะเพื่อนๆ มันจะพาเพื่อนๆไปที่จังหวัดสุพรรณเลยนะคะ อันนี้ผิดนะคะ
อืมครับ
ให้พิมพ์มาว่าหลงบาร์แล้วก็เว้นวรรคพระพุทธบาทค่ะ ค่ะ
ครับลืมนะครับร้านกาแฟคาเฟ่สไตล์ชิลๆหลงบาร์อำเภอพุทธบาทจังหวัดสระบุรี
ค่ะ
วันนี้พบกับพี่ไก่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ